มี weapon อยู่ตรงนี้ด้วย
เอามึงรีบลงอ่ะอะไรอ่ะ ปืนอะไร
อาวุธเฉย
มันคืออะไร
อ่ะลงกันแล้วเหรอ
melee เฉย
อะนี่มีรีมึงเหรอเนี่ยที่ปิ้งขนมปัง
ฮะเสียง มีบูมมี smoke ด้วย
คนคนให้เยอะคนให้ทั่วคนให้ทั่ว
อ่ะอย่าอย่าเมาซ้ายลั่นนะถ้าเจอ
มก
Boomer อะ
มกมกมก
เอ้ยอืม
มกมกปืนว่าปืนกู
เหี้ย เกือบ
อุ้ยนั่นไงขวา
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ใครโดนไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยมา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 พวกมา
กูโดน โดน
อืมสัตว์
ใครโดนอ้วกกันเมื่อกี้
อืม
กูนี่แหละ
อืม อืม ไอ้ขี้ใครมีคิวใครมียาแก้
ชาร์จชาร์จชาร์จ
Charger Charger Charger
เอ
ชาร์จ
อเหี้ยเหี้ย
เอ้ย
อืม อืมไอ้สินมันคิวไปแล้วไอ้
แม่งจุกกูอยู่ได้
มึงอย่าแปะรถนะ
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้เหี้ยเหี้ย
โอ้ โอ้กรงเล็บกูไปละ
อืม
นี่
เชี่ย
แต่ปืนหายใช่ไหม
หัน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 
เฮ้ย พ่อมึง
คันเหรอ
โอ้ยโอ้โหชาร์จเจอ
เฮ้ย
เหี้ย
เนี่ยโอ้โห
ศิลไม่ต้องทุกคนก็ได้เข้ามา
เร็ว
มึงจะ
โอ้ยโอเค
จะฆ่าให้ครบทุกคนทำเหี้ยเลย เออ
คนอยู่หน้าก็หมอบดิ ยืนยืนยิงใคร มันก็ยิงโดนมึงดิ
ไอไอคนยิงมันก็คนยิงมันก็หมอบไอ้เหี้ย
แม่งเลย
คนอยู่หน้าหมอบคนยิงก็หมอบไอ้เหี้ย
เออ
ไม่คนคนอยู่หน้าไม่หมอบคนยิงหมอบไอ้สัตว์หมายความไงวะ
เมทัลเกียร์
ไม่มี
เมทัลเกียร์เมทัล
เอ้
เอ
ย
เกียร์
ถอ้ยถอยถอยเลยใครมีปืน
ย ชาร์เจอร์ด้วยเหี้ย
ทาง Charger ทางแทงเลย
อยู่หน้าดิ
ชาร์เจอร์
Charger ทางแทงเลยระวัง
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนึง
Smoker ใครโดนไม่รู้
เอ้ยนั่นแหละสวยสวย
อืม
เมทัลเกียร์มึงอย่าบังกู
อืม อืม วายกูโจก
จูจูเคียอะไร
โอ้ยโอ้ยลวงอาวุธ
โอ้ยติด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 เออ
จูเคียอะไร
จะโจกไอ้เหี้ย
โอเคตายที
แต่ละแต่ละแต่ละ
ตายง่ายจังวะโอ้
โอ้ยอาวุธหล่น
เดี๋ยว
แล้วใครซอมบี้ข้างๆใครน่ะ
รอผู้ป่วยด้วยไอ้เหี้ย
อยู่นี่ เร็ว
ปิดแม่งเลย โอ้โห
อ้าวเฮ้ยอย่าปิดเลย
เออ
ตัว
จะโผล่แม่งก็โผล่เลย
ลาลา
เฮ้ยอย่าปิด <laughs> ปิดอันหน้ากูเลย
<laughs> เดี๋ยวกูนำเองกูนำเอง ขี้อ่ะ
วิท
ขอบคุณ
วิทจ้าวิท
สินเอายาไหม
ในวิทย์
เอาดีเอามาดิ
อ๋อดอยดายโย ยังอยู่เลย
โกโฮ
โอ้ย โอ้แม่งไม่เว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่รีเดือด
ไอ้เนี่ย อัดวิทย์เลยไหม
ไปนึงไหนวิทย์
อยู่บน
ตรงบันไดตรงบันได
ปะ
เดี๋ยวเปิดไฟเปิดไฟเดี๋ยวกูวิ่งหนีนะ
เอา
ไป
วิ่งไอสัตว์ อืม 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 โอ้ไม่ไม่ไอ้เหี้ยไม่เทือนเลย
ไม่ตาย
เออ
เออล่วงล่วงเลย
ไอ้เหี้ย ร่วงเลย
โอเคเรียบร้อยแล้วแม่งร่วงเลย
เลย
มันไม่ตาย
โน
ไม่นะ
ไม่ตายอ่ะ
ขอบคุณสับปืน
ไอ้เหี้ยพวกมึงสองไอ้เลิฟไอ้สี่มึงยิงวิทไม่โดนเลยเหรอ
อืม เออไอที่ damage กูเพิ่มมาเยอะขนาดนี้เพราะกูใช้
เลือด
melee ตีไปทีนึงนะ
เลือดเลือดพันเดียวเองนะมอนอะเอ้ยวิทย์อะ
โอ้ยเชียนี่
โอ้ยแทงมือดิกูเฮ้ยเฮ้ยว้าว
เพื่อ
ชิบหายอาวุธร่วง
อยู่ไหนแล้วอะอยู่ไหนแล้ว
อืม อันนั้นนอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลเสียง
โอ้ย
ลิ้นหวันลิ้นหวัน
โอ้โหปืนหายเลย
อยู่ไหนไอ้เหี้ยแทงอยู่ไหน
ไอ้นั่นอ่ะ
อยู่อยู่ข้างหลังโอเคตายแล้ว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 
โอ้เชี่ยเกือบ ตะกี้กูติดใครอ่ะไอ้เหี้ยใครบังกู
ไม่รู้ของบังทุกคนอะตอนเนี้ยเดี๋ยวตอนนั้นกูเห็นบังทุกคนอะ
ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ อ่าเจอปืนละ
ทำดี เนี่ยตอนนี้ก็ โอเคมาละ
เคลียร์แล้วไปรีบไปเหอะรีบไปเหอะ
อ่ะมึงจากไหนเนี่ยคนเนี้ย
โอเค
ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่นานเนี่ยเฮ้ยจ็อกกี้ว่ะ
โอ้ยโอ้ย
ลองลอง ต้องฟาด
เดี๋ยว
ฟาดไข่วะนะ
ฟาดกูเนี่ย
มานี่มานี่
โอ้ย คนเลือด
เออจบ
อุ้ย
คนเลือดแดงเว้ย
ตายซะตุ่ม
เสียงตายโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยคนเลือดเยอะไม่นำวะไอ้เหี้ย
ส่องปั๊บ เฮ้ยขวาขวาขวาอยู่ขวาอย่าถอยหลังอย่าถอยหลัง อย่าถอยหลังหลังมึงเลย
มัน
หลังมึงเลย
มัน มันงับกูซอมบี้ดึงขากู
ไม่กล้า เรียบร้อยอีก
ซอมบี้ดึงขากู
โดนอีกแล้ว
กูหนี
ไอ้เหี้ย
ซอมบี้เพิ่งดึงขากู
โอ้ยเชี่ยซอมบี้ชิบหายแล้วกูโอ้ย เหี้ย damage หนึ่งร้อยนี่ damage ไฟทั้งนั้นไอ้เหี้ย ไอ้
ก็ในเรื่องก็อยู่ช่วงกลางคืนแหละโอ้โหโผล่มาจากไหนเนี่ย
เอออู้อู้จากไหนเนี่ย
มึง มาตัวแรกเลยเออ
กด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 
สปิเตอร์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 
โอ้ยดาวดาวจะดาว
โอ้ยโอ้ยเออแม่ง
อย่างเงี้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง โอ้ยฮะ
เตอร์โคตร เอ็ม วี พี
ไอ้เหี้ย
กินยาก่อนก็ได้
เริ่มหนีไปเริ่มหนีไป
ปวด
หนีไป
คือเข้าใจไหม เรากำลังเหวอไอ้อะไรวะ Charger อยู่อะ
เออ Charger มันพุ่งจากไหนไม่รู้กำแพงพังอ่ะ
เออโอ้ยหาเจอแม่ง
คือแบบแบบ
ไม่หิวแล้ว
แม่งโผล่มาจอซีหน้า
ตัวไม่อยู่ไหนวะ
มีฝูงมามีฝูงมามีฝูงมา
เอ้ยชาร์จโอ้
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ง damage โอ้ โหเบาชิบหาย
smoke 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 โอ้โหกูโดนโดนแม่งทุกอย่าง
โอ้ โดนทุกทุกอย่าง ไหนวิทย์วะ
กลัว
อยู่ซ้ายอ่ะอยู่ซ้ายอ่ะ
ไม่กล้าเข้า
ไม่ต้องยิงแล้ว
ไปมึงหาอะไรอ่ะ เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วเหี้ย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 ปิดปิดประตูไอ้สัตว์สัตว์เหี้ย
ห้องนั้นเหรอ
อยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยห้องที่ปิดประตูไว้อ่ะ
เออก็ไม่ต้องฆ่าหรอกมันอยู่ในห้องอยู่ห้องปิดอ่ะไม่ต้องฆ่าหรอก
เออมาลอง มาลองมาลองมาลอง
มันเปิดประตูได้ไหม
ยาก่อนไหมฮิวก่อนไหมมึงฮิวก่อนไหมไม่มึงฮิวก่อนเออไอ้เหี้ย
โอเคพร้อมละ เออกูลืมฮิว
ปืนพกโซโล่
ไอ้คุณพวกโซโล่เลย
โอ้ย Charger ช่วยหน่อยเออ
เอ้ยนึง reload ไม่ทัน reload ไม่ทันด้วยนึง
เดี๋ยว
โอ้ยจะตาย
เออ
จ๊อกจ๊อก
ว่า
จอกไปละเยอะ
เออไอ้เชี่ยไอ้ไอ้ห้ารอยสัตว์มันมันมันเจอก่อนเลยกู
ไอ้เหี้ยทิ้งกิ่งเลยเหรอ
มามามึงหยุดเล่นฮงไกแล้วมึงกลับมาก่อน พี่
โอ้กำลังมันเลยเนี่ย
กูอัญเชิญให้มึงกลับมา ดีไม่มี Charger ตรงนี้
ไม่ใช่โหมดไม่ใช่โหมด
รวมมาแล้ว
versus หน่อย มึงหลุดมึงหลุดที่คอร์ดอะ มึงหลุดที่คอร์ดอะเบอร์
มึงรู้ ไอ้ตรงไหนวะมึงรู้แต่มึงรู้ตัวว่าไอ้เหี้ย
เหี้ยเลย
ไม่ในเกมมันคือเข้าใจไหมว่าไม่ในเกมมันก็กล่าวมันจะเข้าใจไหมวะ
เออมาละ สวัสดีครับท่าน
ฮัลโหล
ไม่มีเสียงอีกวะเนี่ย
เออ
ได้ยังโอเค
แบตมือถือหมด
อ้าว
โอ้
ภูมิแพ้เล่นนี่เฮีย
ไอ้ยมึงเผากูมึงเผากู
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ย มึง
กูอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้ กูไม่รู้มึงอยู่ไอ้เหี้ย
เสียงเสียงเสียงไม่โคตรเจ็บเลย
เผา
ไอ้เหี้ย
เจ็บจริงเจ็บจริง
เดินอยู่ ดูอยู่ดี ไฟจากไหนไม่รู้ลามรุ่มมาไอ้สัส
แทงมาแล้วเหี้ย
ไหนวะ
เนี่ย
เหี้ยเสียงแล้วอู้
นี่ไง
นี่
อ้าวกูแหลกเลย
นี่
นี่ไง
กูกูปาระเบิดไปแล้วกูแหลกเลย แล้วทำไม
ใครล้มอีกเนี่ยวะ
มึงมึงไม่ชุบสักทีวะ
ไอ้เหี้ยกูดูว่าชูแล้ว
ที่สุด Hunter เอ๊ะแทงอยู่ซ้าย
อ๋ออยู่ไหนแล้ววะน่ะ
อ้าว มันมันมันขึ้นมาแล้วก็ลง
เอาเหี้ยอะไรมันวะ
ไอ้เจ้า
ตายเหี้ย มาแล้วไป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 
เหี้ย ไปไปไป
ลงเลย เฮ้ยเหี้ยพ่อมึง
Hunter Hunter
เออไปเหี้ย
โห double ระเบิด
อุ้ยล่วง
โอ้ยเหี้ยแทง
ไฟ
แทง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 
โอ้ยชิบ โอ้ยมันทำไมต้องมาตรงกูด้วยวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไปเหี้ย
อยู่ตรงนี้ตัวนึงไอ้สัส
ปีนขึ้นมา
มาไอ้ซีนไอ้เหี้ย
อู้
มึงดูไปนั่นเกียร์ดิ
ตะโกนด้วยความหัวร้อนไอ้โค้ย
เออ
อ่ะแล้วก็ตาย
นะแล้วก็
เอา
เลย
ตาย
ตายเฉย
ตายเลย
แหลกดอเล่นเลย
ไอ้มึงเผากูมึงเผากู
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย